สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาอัปเดตเมนู ShopeeLive ในหน้าฉันหายไปไหนนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เราจะใช้เมนู ShopeeLive ในหน้าฉันตรงนี้นะคะ ในการทำการแจ้งเตือนไลฟ์ล่วงหน้า เป็นการบอกกล่าวกับผู้ติดตามของเรานะคะ ว่าเราเนี่ยจะขึ้นไลฟ์กี่โมง ขึ้นไลฟ์วันไหนนะคะแล้วเราจะไลฟ์ขายอะไรบ้าง ประมาณนี้นะคะ หรือเรียกว่าเป็นการแบบว่าแจ้งเตือนไลฟ์ล่วงหน้าให้กับผู้ติดตามของเรานั่นเอง แล้วก็รวมไปถึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการจะเข้าไปดูไลฟ์ของเราย้อนหลังนะคะ เราจะทำยังไงเพราะว่าไม่มีเมนูนี้บนหน้าฉันแล้วนะคะ จริงๆแล้วเพื่อนๆคะเมนู ShopeeLive ตรงนี้ไม่ได้หายไปไหนเลยนะคะ เพียงแค่เขาเข้าไปซ่อนอยู่ข้างในนะคะ วิธีการเข้าไปนะ เข้าไปที่หน้าฉันเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลื่อนมาตรงหัวข้อกิจกรรมอื่นๆ คลิกปุ่มดูทั้งหมดนะคะ เราก็จะเจอเมนู ShopeeLive ที่เราคุ้นเคยแล้วนะคะ เราก็คลิกไปที่เมนู ShopeeLive ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาที่เราเคยทำเนาะที่ตรงปุ่มแจ้งเตือนก็เป็นการแจ้งเตือนผู้ติดตาม เป็นการบอกกล่าวใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยจะทำการไลฟ์อีกทีวันไหนไลฟ์อีกทีวันไหนไลฟ์กี่โมงนะคะ โปรอะไร หรือเราก็สามารถเข้าไปดูไลฟ์ของเราย้อนหลังที่ปุ่มย้อนหลังได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะว่าจริงๆแล้ว เมนูหลัก ShopeeLive ที่อยู่ในหน้าฉันไม่ได้หายไปไหนเพียงแค่เขาซ่อนอยู่นะคะ เพื่อนๆก็สามารถตั้งค่าแจ้งเตือนไลฟ์ล่วงหน้าได้เหมือนเดิม แล้วก็ดูไลฟ์ของเราย้อนหลังได้เหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะคะ หมูก็มาอัปเดตให้นะคะ ถ้าเกิดมีอะไรจะมาอัปเดตให้อีกนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ